เคส Corsair มีรุ่นอะไรบ้าง แล้วแต่ละรุ่นแตกต่างกันตรงไหน คลิปนี้มีคำตอบครับ คอมครับทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย ต้องบอกก่อนว่าแบรนด์ Corsair นะผมเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มีผลิตภัณฑ์เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว RAM Power Supply SSD รวมถึงอุปกรณ์ Gaming Gear ต่างๆด้วยนะผมซึ่งสิ่งที่เขาผลิตออกมาเนี่ยแต่ละตัวแต่ละรุ่นเนี่ยคือทำมาได้ดีจริงๆนะผมโดยเฉพาะตัวเคสนี้เองนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะถูกใจเคสของ Corsair กันไม่น้อยนะผมเพราะว่างานประกอบอะไรของเขาเนี่ยคือทำมาได้ค่อนข้างใส่ใจรายละเอียด แล้วก็ทำมาได้ค่อนข้างดีนะผมส่วนตัวเนี่ยแอดมินบอลเองก็ใช้ตัวเคสของ Corsair อยู่เหมือนกันนะผมก็คือเป็นเคสสีขาวนะครับผมอยู่ด้านบนนะไม่ได้เอาลงมาด้วยนะครับพื้นที่วางมันไม่พอแล้วนั่นเองนะ โดยในคลิปนี้นะผมแอดมินบอลจะมาอธิบายเกี่ยวกับชื่อแล้วก็รหัสของเขาเนี่ยว่าแต่ละตัวมันหมายความว่าอะไรนะครับผมรวมถึงจะมารีวิวเจ้าตัวเคสรุ่นล่าสุดตัวนี้ด้วยนะผมก็คือตัว 3000D Airflow RGB นั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะผมเรามาทำความรู้จักกับชื่อของเคสของแบรนด์ Corsair กันก่อนนะครับผมโดยเขาจะเรียงลำดับตามนี้นะครับผมซีรีส์ 2000 3000 4000 5000 แล้วก็ 7,000 นะครับผมซึ่งตัวใหญ่สุดของเขาเนี่ยจะเป็นตัวซีรีส์ 1,000 นะครับผมอันนี้อาจจะเรียงลำดับแปลกๆนิดนึงนะก็คือเรียงจาก 2 ไปถึง 7 แล้วก็ตัวพิเศษก็คือจะเป็นตัว 1,000 นั่นเองนะไอตัว 1,000 เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเคสของที่ Hardlocker ใช้อยู่ด้วยนะผมตัวนั้นก็คือราคาเอาเรื่องมากๆนะครับต่อมานะครับผมชื่อต่อท้ายนะครับอย่างตัวนี้นะครับผมก็คือตัวซีรีส์ Corsair 2000D นะครับผมตัว D เนี่ยก็คือจะเป็นตัวซีรีส์ชื่อธรรมดานะครับผมเป็นซีรีส์ธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับส่วนที่ลงท้ายตัว T เนี่ยอย่างตัว 5000T นะครับผมคือตัวเคสด้านข้างของเขาเนี่ยจะมีไฟ RGB เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวลงท้ายด้วย X นะครับอย่าง 5000X เนี่ยก็คือด้านหน้าจะเป็นกระจกเหมือนเครื่องตัวนี้เลยนะครับผมก็คือเคสด้านหน้าตัวนี้จะเป็นกระจกประมาณนี้นะครับส่วนถ้าต่อด้วยคำว่า Airflow นะครับผม Airflow ของเขาก็คือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตะข่ายนะครับผมเป็นร่องรูๆไว้สำหรับระบายอากาศตามนี้นะครับถ้าไม่มีคำว่า Airflow ก็จะเป็นเรียบๆนะครับผมตามนี้อะไรประมาณนั้นนะแล้วก็รุ่นที่ต่อท้ายด้วยคำว่า RGB ก็คือจะมีชุดพัดลม RGB แถมมาให้ เช่นตัวนี้นะผม 3000D Airflow RGB นั่นเองนะผมจะเห็นว่ามีพัดลมด้านหน้ามาให้ 3 ตัวนะผมรวมถึงตัวเคสนี้ด้วยนะผม 5000X RGB นะครับนี่นะเขาจะมีพัดลม 3 ตัวมาให้เช่นเดียวกัน ส่วนรุ่นธรรมดาผมอย่างรุ่นนี้นะครับ 4000D Airflow นะคือจะมีพัดลมด้านหน้ามาให้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่มีไฟ RGB ด้วยนั่นเอง ทีนี้เรามาดูขนาดเคสคร่าวๆของตัว 2000D Airflow กันบ้างนะผมด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีพัดลมมาให้แล้ว 3 ตัวนะครับพร้อม front panel ที่ถือว่าให้มาครบครันกันเลยทีเดียวนะมีทั้ง USB Type A แล้วก็ USB Type C ก็มีมาให้นะครับแล้วก็ลักษณะเคสของเขาเนี่ยจะเป็นเคสแบบแนวตั้งนะผมมีตะข่ายรอบด้านเลยนะทั้งด้านข้างทั้ง 4 แล้วก็ด้านบนด้านล่างด้วยนั่นเองนะให้ดูด้านล่างนิดนึงนะครับผมด้านล่างเขาก็จะดีไซน์มาเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีการแกะของเขาเนี่ยก็ทำได้ง่ายมากๆนะผมก็คือต้องถอดฝาด้านบนออกก่อนนะครับฝาด้านบนเป็นตะแกรงมีรูป Corsair อยู่นะแล้วก็ดึงน็อตด้านหลังออกนะครับ
ดูตามนี้ ปึ๊บปึ๊บ สามารถถอดฝาหลังตรงนี้ได้ทั้งทางซ้ายแล้วก็ทางขวาเลยนะครับผมเดี๋ยวขอดึงออกมาก่อนนะ
ให้ดูตัวน็อตเขานิดนึงเนี่ยส่วนตัวชอบน็อตของ Corsair มากๆนะครับก็จะมียางรองตรงนี้มาให้ด้วยนะผมเวลาไขเข้าไปตัวเคสแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นรอยนั่นเองนะครับอันนี้คือตัวน็อตของ Corsair เขานะพอแกะมาซึบก็แกะออกมานะครับ เป็นตะแกรงจริงๆนะผมเดี๋ยวให้กล้องซูมดูนิดหนึ่งนะครับจะเห็นได้ว่าลายตะแกรงของเขาเนี่ยจะเป็นลายตะแกรงแบบพิเศษเป็นแบบสามเหลี่ยมขึ้นลงนะครับดูแบบลึกลับน่าค้นหาดีนะทีนี้ดูด้านในของเขากันบ้างนะผมตัวเคส 2000D Airflow ตัวนี้นะผมจะรองรับเฉพาะบอร์ด Mini ITX เท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถใส่ตัวการ์ดจอเนี่ยรู้สึกว่าจะใส่ได้ถึง 3 สล็อตเลยนะผมแต่แอบยัดยากอยู่นิดหนึ่งนะต้องแกะไขน็อตตรงนี้ออกแล้วก็ใส่การ์ดจอเข้าไปนะครับส่วน power supply นะครับผมจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะผมเป็นไซส์เล็กพิเศษนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่า SFX นะครับผมต้องใช้ตัวไซส์เฉพาะนะฮะใช้แบบไซส์ปกติก็คือจะยัดไม่ได้แล้วก็สายไฟอะไรต่างๆก็ตามนี้เลยนะผมถ้าใครที่แบบชอบเคสแนวตั้งขนาดไซส์เล็กๆแบบนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะ ถัดมานะผมมาดูตัวพี่ใหญ่ 5000X RGB กันบ้างนะผมบอกเลยว่าเคสของเขาเนี่ยคือใหญ่จริงๆนะครับไว้สำหรับใส่พวกบอร์ด EATX โดยเฉพาะเลยนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ชุดน้ำเปิดชุดน้ำปิด 3 ตอนนี่คือสบายๆนะครับบอลขอลองยัดชุดน้ำปิด 3 ตอนให้ดูนะนี่เลยมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับอันนี้มันเสียแล้วเนี่ยเวลาใส่ไปปุ๊บ ปรับนี่เลยนะพอดีเป๊ะๆนะผมสามารถใส่ชุดน้ำปิด 3 ตอนได้สบายๆเลยเหมาะสำหรับคนที่ใช้คอมสเปคแรงๆและชอบตกแต่งตัวเคสคอมอะไรประมาณนี้นะครับรวมถึงต้องมีพื้นที่ในการวางเคสคอมตัวนี้ด้วยนะผมอันนี้คือเทียบกับหน้าวินบอลกับตัววินบอลเนี่ยคือมันใหญ่มากๆเลยนะ คราวนี้ผมมาดูตัวไฮไลท์เด็ดในคลิปนี้กันบ้างนะครับกับตัว 3000D Airflow RGB รุ่นใหม่ล่าสุดกับตัว 4000D Airflow นะผมที่เปิดตัวมานานแล้วนะว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับซึ่งถ้าดูจากภายนอกแล้วก็สเปคอะไรต่างๆเนี่ยแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะผมอันนี้คือเอามาเทียบให้ดูจะๆนะครับด้านหน้าเนี่ยให้ดูนิดนึงนะผมทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยเป็นตัว Airflow ทั้งคู่คือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตาข่ายนะครับโดยตัวที่เป็น 3000D เนี่ยเห็นได้ว่าด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นตาข่ายแบบยาวทั้งแผงเลยนะครับส่วนตัวที่เป็น 4000D Airflow เนี่ยก็คือจะมีร่องในการดูดลมเย็นเข้าไปตามนี้ส่วนตัวพัดลม 3 ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้คือเป็นตัวรุ่น RGB เฉยๆซึ่งตัวที่เป็น 4000D Airflow นี่ก็มีรุ่นที่เป็น RGB เหมือนกันนะครับอันนี้คือดีไซน์ของเขาก็คือคร่าวๆประมาณนี้นะด้านหน้าต่อมานะผมมาดูตัว front panel ของเขากันบ้างนะผมก็คือให้มาค่อนข้างคล้ายกันเลยนะครับตัว 3000D Airflow เนี่ยก็จะมีตัวปุ่มเปิดปิด USB Type A 2 ช่อง Headset แล้วก็ปุ่ม Reset นะครับในขณะที่ตัว 4000D Airflow เนี่ยก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง USB Type A Type C แล้วก็ Headset แล้วก็ตัว Reset นั่นเอง ก็คือตัว 4000D Airflow เนี่ยจะเปลี่ยนจาก USB Type A ช่องหนึ่งเนี่ยเป็น Type C อ่ะทีนี้มาดูที่ด้านข้างกันบ้างนะผมตัวกระจกของเขานะเดี๋ยวมันขอขยับให้ดูทั้ง 2 อันเลยนะครับ ตัวซีรีส์ 4,000 นะผมถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆเนี่ยจะเห็นได้ว่ากระจกของเขาเนี่ยจะเป็นแบบรมดำนะครับผมก็คือจะแบบค่อนข้างทึบนิดนึงนะในขณะที่ตัว 3000D เนี่ยจะเป็นแบบใสนะครับผมนี่เลยนะคือจะเห็นแบบไฟ RGB วิบวับเลยถ้าใครที่แบบชอบโชว์เครื่องอยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำว่าเลือกเป็นแบบใสดีกว่า ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยกระจก 2 ใบนี้นะผมสามารถถอดเปลี่ยนสลับกันได้นะเพราะว่า form factor ขนาดอะไรต่างๆเนี่ยคือเท่ากันเป๊ะๆเลย ถัดมานะผมด้านหลังตัวเคสเนี่ยคือออกแบบมาเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะผมแตกต่างที่ตัว 4000D เนี่ยจะมีช่องไว้สำหรับใส่การ์ดจอแนวตั้งนะผมตรงนี้นะนี่เลยครับเขาจะมีสล็อต2ช่องนี้ไว้นะผมไว้สำหรับเสียบการ์ดจอแล้วต่อสายเลเซอร์มาอย่างเงี้ยก็คือจะสามารถวางการ์ดจอเป็นแนวตั้งได้ ส่วนตัว 3000D ผมก็จะตัดช่องนี้ทิ้งไปเลยนะผมเพราะว่าหลายๆคนก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ ส่วนด้านข้างอีกฝั่งนะครับอันนี้คือไอ้บอลถอดฝาหลังให้ดูนะจะเห็นได้ว่าการวาง layout เนี่ยคือเหมือนกันเป๊ะๆนะครับแต่ตัว 4,000 เนี่ยก็คือตัวนี้นะผมจะเห็นได้ว่าเขาจะมีตัวช่องใส่สำหรับ SSD 2.5 นิ้วมาให้ด้วย 2 สล็อตนะครับแล้วก็ตัวสายไฟของเขาเนี่ยจะเป็นแบบสายรัดนะผมแบบตีนตุ๊กแกนะนี่เลยมาให้นะผมแต่ตัว 3,000 เนี่ยจะให้มาเป็นแบบลดต้นทุนนะก็คือให้ตัวลวดรัดสายไฟกับ cable tie มาให้แทนนะผมจะตัดตัวตีนตุ๊กแกออกอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะไม่มีตัวสล็อต SSD 2.5 นิ้วตรงนี้มาให้นะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็มาดูช่องใส่ฮาร์ดดิสก์ 3.5 นิ้วกันบ้างนะครับก็คือสามารถใส่ได้ 2 ตัวเหมือนกันก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะครับมีเป็นเทมาให้ 2 อันนะ ตามนี้นะครับส่วนตัว 4,000 นะผมก็ให้มา 2 อันเหมือนกันนะเดี๋ยวบอลดึงให้ดูตามนี้เลยปึ๊บ แล้วก็สุดท้ายนะผมมาดูภายในตัวเคสนะครับอันนี้คือบอลถอดฝาด้านข้างออกหมดเลยนะผมจะเห็นได้ว่าคือ layout เนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆนะครับสามารถใส่เมนบอร์ดเนี่ยจากที่เขาระบุไว้ผมคือสามารถใส่บอร์ด eATX ได้นะครับแล้วก็ตัว power supply อยู่ด้านล่างนะครับผมสามารถใส่พัดลมได้ 2 ตัวตรงนี้นะครับด้านหน้าใส่ได้ 3 อัน แล้วก็ด้านบนเนี่ยใส่ได้เป็นแบบชุดน้ำ2ตอนปิดนะครับผมใส่ 3 ตอนปิดไม่ได้นะเดี๋ยววัน test ให้ดูเดี๋ยวผมมีชุดน้ำ3ตอนอยู่ อ่ะ เดี๋ยวลองขยับมาใส่ให้ดูนะนี่เลยนะผมถ้าใส่ชุดน้ำ3ตอนเนี่ยคือมันติดเคสนะครับผมยัดไม่เข้านั่นเอง แล้วก็จากสเปคของเขานะผมตัวเคส Corsair ตระกูล 3,000 แล้วก็ 4,000 ซีรีส์เนี่ยจะสามารถใส่พัดลมนะผมขนาด 120 มิลได้ทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันก็คือด้านบน 2 ตัวเป็นชุดน้ำ2ตอน ด้านหน้า 3 นะครับ 1 2 3 เป็น 5 นะแล้วก็ตัวนี้อีก 2 ตัวนะผม 6 7 แล้วก็ตัวนี้อีกอันหนึ่งเป็น 8 ตัวนั่นเอง แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะผมด้านบนตรงนี้เนี่ยก็จะมีตะแกรงมาให้ด้วยนะผมบอกเลยว่าไซส์เนี่ยคือขนาดเท่ากันเป๊ะๆนะครับสามารถถอดเปลี่ยนสลับใส่กันได้เลยนะนี่เลยนะครับผมโดยภาพรวมแล้วเนี่ยตัวตระกูลเคส 3,000 กับตัว 4,000 ซีรีส์เนี่ยก็คือ layout อะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆนะผมแต่จะตัดตัวสเปคนิดๆหน่อยๆลดหย่อนไปบ้างนะ สรุปนะผมสำหรับใครที่กำลังมองหาเคสอันใหม่อยู่หรือว่าจะอัปเกรดคอมเก่าเนี่ยแนะนำว่าเคส Corsair เนี่ยก็ควรเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับจองมาใช้งานจริงๆนะผมทั้งในเรื่องของวัสดุงานประกอบที่ทำมาได้ดี มีการลบเหลี่ยมลบคม มีการจัดช่องระบายอากาศทำช่อง Airflow อะไรเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับงานประกอบเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดสุดๆเลยนะรวมถึงก็ตัวน็อตของเขาเองเนี่ยก็ยังมียางรองมาให้ด้วยนะผมกันตัวเคสเป็นรอยนะผมในขณะที่แบรนด์อื่นๆบางยี่ห้อเนี่ยตัวน็อตของเขาเนี่ยก็คือไขเข้าไปปุ๊บตัวเคสเป็นรอยเรียบร้อยแล้วนอกจากนี้นะผมในเรื่องของดีไซน์การจัดวาง layout ต่างๆนี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมในเรื่องของการจัดเสียบสายไฟเนี่ยเขาจะมีพวกสายรัดหรือว่ามีช่องไว้สำหรับเก็บสายไฟโดยเฉพาะมาให้เลยนะครับ front panel นี่ก็มีมาใช้งานให้ครบครัน มีให้เลือกทั้งขนาดเล็กกลางใหญ่นะผมนี่ก็ขึ้นอยู่กับสเปคคอมของเพื่อนๆแล้วก็งบประมาณของเพื่อนๆเลย โดยตัวที่แอดมินบอลแนะนำเลยนะผมตัว budget คุ้มค่าก็คือตัวนี้นะก็คือตัว Corsair 3000D Airflow นะผมราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 2,590 บาทนะครับแล้วก็ตัวที่มี RGB ต่อท้ายหรือว่ามีพัดลมด้านหน้า 3 ตัวแบบนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่ 3,790 บาทด้วยกัน จะเริ่มจำหน่ายตั้งแต่สิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะผมใครที่กำลังเล็งๆไว้อยู่เนี่ยก็รอเก็บเงินซื้อกันได้เลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันผมสำหรับการรีวิวเคส Corsair นะครับถ้าเพื่อนคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมเอ็นมันก็ขอตัวไปเก็บเคสกันก่อนแล้วกันนะโอ้โหเต็มโต๊ะเลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และ channel คอมคากันด้วยนะครับ